ปีกดาวรุ่งลิเวอร์พูลย้ายซบสโต๊กแบบเงียบๆ ลิเวอร์พูลอนุมัติการย้ายทีมของไทเลอร์ มาติน ปีกดาวรุ่งที่มีแฟนบอลนิยม หลังจากผ่านช่วงทดสอบฝีเท้ากับสโต๊ก เขาเซ็นสัญญาถาวรกับสโมสรเรียบร้อยแล้ว มาตินเข้าร่วมลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และไต่เต้าขึ้นมาจนได้รับทุนการศึกษาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้วัย สิบแปด ปี เขาเป็นนักเตะตัวหลักของทีม ยู สิบแปด เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และลงเล่นอีก สอง นัดในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของไซมอน ไวเลส เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสโต๊ก มาตินเซ็นสัญญาเบื้องต้น สิบแปด เดือน หลังจากทำผลงานได้ดีในช่วงทดสอบฝีเท้าเมื่อเดือนที่แล้ว รวมถึงยิง สอง ประตูจาก สาม นัดที่ลงสำรองให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของสโต๊ก เขาจะเริ่มต้นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของสโต๊ก โดยแซม สต็อกลีย์ผู้อำนวยการอะคาเดมี่ระบุว่า ตั้งแต่เข้ามาทดสอบฝีเท้า มาตินแสดงทั้งทัศนคติและความขยันทั้งในและนอกสนามได้อย่างยอดเยี่ยม เขามีความคล่องตัว รวดเร็ว มีความสามารถทำประตู และปรับตัวเล่นได้ทั้งตรงกลางและปีก จุดเริ่มต้นของมาตินกับสโต๊ก น่าสนใจว่าการปรากฏตัวล่าสุดของมาตินกับลิเวอร์พูลเกิดขึ้นเจอกับทีม ยู สิบแปด ของสโต๊กเพียงสัปดาห์ก่อนเริ่มทดสอบฝีเท้า เขายิง หนึ่ง ประตูและแอสซิสต์อีกหนึ่งในการชนะ สี่ ต่อ สอง ดีลแบบเงียบๆนี้คล้ายกับกรณีของสโคฟิลลอนเมนีอดีตมิดฟิลด์ ยู สิบแปด ลิเวอร์พูลที่ย้ายถาวรไปเรดดิ้งในเดือนธันวาคม หลังจากผ่านการทดสอบนานหลายสัปดาห์ ทั้งมาตินและลอนเมนี่ไม่ใช่ตัวหลักของทีม ยู สิบแปด ลิเวอร์พูลก่อนย้าย ทำให้สโมสรมั่นใจว่าตำแหน่งของพวกเขายังมีนักเตะฝีมือดีอยู่เพียงพอ ระบบเยาวชนลิเวอร์พูลในปัจจุบัน ฤดูกาลนี้จอช อาเบ้วัย สิบห้า ปี และลาโมลี ฟอเรสเตอร์วัย สิบเจ็ด ปี เริ่มเป็นกำลังสำคัญทำให้มาตินอยู่หลังพวกเขาในลำดับตัวจริงของปีกทั้งสองฝั่ง ขณะที่เฮเดน เมเร่โฮมส์วัย สิบเจ็ด ปี เอริก ฟาคัสวัย สิบหก ปี และโจ อัปตันวัย สิบเจ็ด ปี กลายเป็นแกนใหม่ของทีม ยู สิบแปด นอกจากนี้ยังมีลูก้า อีเดนวัย สิบสี่ ปี ที่เริ่มแสดงศักยภาพทำให้สโมสรพร้อมเปิดทางให้ผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความสามารถหลายด้านย้ายออก มาตินได้รับคำอวยพรจากเพื่อนร่วมทีมเก่าในลิเวอร์พูล โดยเฉพาะโจซอนนี่แลมบี้ที่โพสต์สนับสนุนเขาผ่านโซเชียลมีเดีย
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิงก์เครื่องโกนขน น้องชาย ไข่ กลูมมิ่ง เสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น เค เอ็น เก้าสี่ ขอบพระคุณครับ